สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องหมวยนะคะ แม่มาเบิ่งน้องหมวยเพิ่นนอนหัวตะตื่น แม่ไปหับน้องฟ้าเดียมา บ่ได้ลง2 มื้อนะคะ คุณแม่ไปธุระมาอ้าวตื่นแล้วบอกคุณลูกก็ได้กินขนมห่อใหญ่แท้กินข้าวไปคะ
ตื่นแล้วจ้า กินแล้วจ้า
ได้กินยาแล้วยัง
กินแล้วจ้า
จ้าอ้าวหวัดดี FC เพิ่นนะคะ
สวัสดี FC ทุกท่านจ้าที่รับชมอยู่จ้า
นอนหัวตะตื่น มื้อนี้เพิ่นอาการบ่ดีเพิ่นเป็นไข้นะคะ อุดรร้อนๆหนาวๆคุณแม่ก็ต้องกินยารัดไว้ก็เอายาให้น้องเพิ่นกินคือกันนะคะยาติฟรียาดีคอเจนอัดไว้ เพราะว่าเมื่อวานนี่หนาวคักมื้อนี้ดันมาฮ้อนอีก น้องฟ้าเดียทุกคนเป็นหวัดเบิดติดกันเบิดเฮียนค่ะ เป็นไข้ค่ะ กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้า
FC เพิ่นว่าบ่เห็น2 มื้อเป็นไดน้อน้องหมวยคุณแม่ไปธุระนะคะเพิ่งจะกลับมาน้องหมวยก็อยู่กับยายถั่วกับคุณพ่อนะคะ เพิ่นก็นอนหัวตะตื่นมื้อเช้าแม่มา
ก็นอนจ้า
เพิ่นยังบ่ตื่นมื้อเช้าแล้วยังมาอีกว่าหันแม่ก็เลยเห็นเอ้าเรากินขนมแล้วตัวนี้เราตื่น เป็นจังไดอยู่ดีสำบายบ่
ก็อยู่ดีสำบายอยู่จ้า
FC เพิ่นว่าคิดฮอดหลายฝากความคิดถึงให้ FC เพิ่นน่ะให้เพิ่นอันดีใจแน่เป็นจังไดอยู่บ้านสถานการณ์ดีขึ้นบ่
จ้าอยู่บ้านสถานการณ์ก็ดีขึ้นอยู่จ้าก็ไคแหน่ขึ้นกว่าแต่กี้อยู่จ้า ก็สิพยายามเลิกจ้ามันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยจ้าก็สิอดเอาให้มันถึงที่สุดจ้า
เป็น มื้อนี้มีไข้นะมีไข้แล้วก็หวัดลงคอนะคะน้องหมวยเพราะว่า เพิ่นนั่นมีเสลดแต่มื้อนี้เพิ่นเป็นไข้มีเสลดนะคะคุณแม่ก็ให้กินยาแล้วก็น้ำอุ่นนะคะนอนหัวตะตื่นขึ้นมากินข้าวกินยาไปค่ะ FC เพิ่นว่าโอ้ยน้องหมวยสู้ๆเด้อ FC ทุกคนให้กำลังใจ FC มาจากเมืองนอกกันหลายหลาย FC บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยถ่ายน้องหมวยโดนๆแน่ เพิ่นก็กินขนมเหมือนหิวก็กินจังซี่ล่ะค่ะ <laughs> เพิ่นก็สิอยู่ของเพิ่นจังซี่ล่ะ ลางเทื่อลูกเพิ่นก็มาเล่นนำเพิ่นก็เล่นอยู่กับลูกกับยายทวดกับคุณแม่อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะ มีหยังฝากถึง FC บ่คะขอบคุณ FC นะคะ
จ้า ก็ ขอบคุณ FC ทุกกำลังใจจ้าที่ส่งเข้ามามันก็สิเก็บไว้เป็นแรงผลักดันในการสู้ต่อไปในการใช้ชีวิตประจำวันจ้าก็สิพยายามเลิกให้มันได้จ้าถึงสิใช้เวลาโดนหรือว่าบ่โดนก็สิพยายามเลิกให้ได้จ้า
ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะ
ทุกคนให้กำลังใจเด้ออีหลาก็สู้ๆเด้อค่ะ FC เพิ่นก็โอ้ยฮักน้องหมวยหลายคิดนำน้องหมวยให้น้องหมวยใจเข้มแข็งเด้อเพิ่นก็ ฝากคอมเมนต์มาเหมือนที่หนูอ่านทุกคนให้กำลังใจตลอด มาจากเมืองนอกเมืองนาอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ส่งมาให้กำลังใจอยากให้หนูเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ทุกคนให้โอกาสหนูตลอดหนูก็พยายามเฮ็ดให้เต็มที่นะคะ
จ้า จ้า
คันเฮ็ดได้แข็งแรงมากก็มีการมีงานทำบ่อยากเฮ็ดอยู่บ้านก็ไปเฮ็ดงานข้างนอกก็ได้จังซี่นะจ๊ะอยู่ที่ใจเฮาเนาะทุกคนก็ให้กำลังใจอีหลาก็สู้ๆเด้อ
จ้า
อย่าเฮ็ดให้
จ้า สู้ๆ
FC เพิ่นผิดหวังอ่ะยิ้มให้ FC เพิ่นเบิ่งสวยๆเด้อยังสู้ค่ะยังสู้ค่ะจ้า น้องเราก็หน้าตาสดใสขนาดนอนหัวตะตื่นจ้านอนหัวตะตื่นมื้อนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า ค่ะ คุณแม่กะมา ย่างมาเพิ่นตื่นพอดีนะคะ แม่ก็เลยย่างมาส่องเบิ่งเพิ่นเป็นจั่งใด ส่วนมากเพิ่นก็สินอนอยู่อู่นี่แน่ นี่หม่องเพิ่นนอนเล่นนะคะ <laughs> เพิ่นสิแขวนอู่นอนอยู่นี่ หม่องเพิ่นนอน เสริมเย็นนะคะ เพิ่นก็สินอนอยู่นี่ เพิ่นไข้ เพิ่นไข้สองมื้อแล้วนะคะ อุดรอากาศเปลี่ยนแปลง เฮือนก็สิอยู่ติดกัน คุณแม่ก็สิอยู่หลังนั้น น้องก็สินอนอยู่หลังนี้ ก็ติดกัน ก็เฮ็ดแนวกิน ครัวอันเดียวกันนะคะ แม่ก็ย่างไปย่างมายามค่ำมื้อแลงย่างอยู่นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องหมวยนะคะ ให้กำลังใจคุณแม่น้องหมวย แม่ก็สิดูแลน้องให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เฮาเฮ็ดได้นะคะ น้องก็จะอยู่ของน้องประมาณนี้นะคะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ